ภายหลังจากที่พบชาวโอมานนะคะติดเชื้อไวรัสเมอร์สในประเทศไทยค่ะจะกระทบด้านไหนในเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยอย่างเราบ้างนะคะตอนนี้ค่ะเราจะไปสอบถามทางคุณขจรวีระใจรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเกศยาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณขจรคะตอนนี้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยเราภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ก็ เวลานี้ก็การท่องเที่ยวของเราก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะแล้วจากที่มีพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสเมอร์สค่ะคุณขจรชัยคะ รู้สึกว่าตอนนี้ได้กระทบกับการท่องเที่ยวบ้างหรือยังคะ
ยังไม่กระทบครับ เพราะว่ามีรายเดียวที่สาธารณสุขเขาพบนะฮะซึ่งขณะนี้ก็ควบคุม อยู่ในความควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ กระทรวงสาธารณสุขได้ ให้ กับบริเวณให้อยู่ในความควบคุมดูแลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าในช่วงนี้ไม่กระทบกับภาคการท่องเที่ยวครับ
ค่ะคุณขจรคะและในอนาคตค่ะคุณขจรคาดว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยหรือไม่อย่างไรคะ
ผมคิดว่าความสามารถของกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ย ได้เตรียมการอย่างดีมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เราได้ทราบข่าวว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีการระบาดในโรคนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้คัดกรองนะครับ โดยเฉพาะที่สุวรรณภูมิทาง ผู้อำนวยการทางสุวรรณภูมิก็ได้ดำเนินการคัดกรองอย่างดีนะครับ ว่าถ้ามา เครื่องบินสายการบินไหนที่มาจากประเทศที่ มีผลกระทบเนี่ยก็จะจัดช่องไว้ให้เข้า เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะสามารถตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ ทางกระทรวงค่ะจะสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะคุณขจรคะ
จริงๆเราก็พยายามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกับ กระทรวงสาธารณสุขนะฮะแล้วก็การท่าอากาศยาน แล้วก็ตามด่านต่างๆเนี่ยเราก็พยายามเฝ้าระวังอยู่แต่ทีนี้นะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจริงๆมันไม่เหมือนกับโรคซาร์เนี่ยฮะที่เวลากระทบแล้วมัน โรคซาร์นี่อาจจะ ไปทางลมหายใจแต่ของเมอร์สเนี่ยมันจะ เวลาจะแพร่กระจายเนี่ยก็ เรื่องของไอจามอะไรเนี่ยซึ่งสามารถที่จะควบคุมได้ดีกว่าทางโรคซาร์เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเรามีประสบการณ์อยู่แล้วผมคิดว่าตรงนี้ไม่น่ามีผลกระทบในอนาคตใกล้นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณขจรมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ